สิบธันวาคมซ้ายมือแซมซั่นอีสาน แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ขวามือเด็ดดวงปอพงสว่างพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่คือการพบกันของยอดมวยจากร้อยเอ็ดต่างยุคต่างสมัยครับคนนี้คือแซมซั่นอีสานจากกิ่งอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด อายุยี่สิบเอ็ดปีครับคู่ต่อสู้ที่ก้มกราบอยู่นั่นเด็ดดวงปอพงสว่างครับจากเสลภูมิอายุสามสิบปีฉายาล่าสุดคือเท่าอมตะครับ เมื่อก่อนนี้ฉายาคือบอนไซมหาการบ้างล่ะบอนไซอเวจีบ้างครับตัวเตี้ยแต่ตอนนี้สามสิบแล้วจะยังชกยังแจ๋วอยู่ก็เป็นเท่าอมตะนี่คุณเปเล่ครับลูกพี่ของแซมซั่นอีสานผู้สร้างผู้สมครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นขึ้นมาผู้ชมบอกแหม มวยหนุ่มกับมวยแก่นี่เอาอะไรจะมาสู้กันให้แซมซั่นได้เปรียบถึงสองหนึ่งเลยครับ ที่จาตู้ครับกับคุณสามารถบรรลุลิมจาตู้นั้นลูกพี่ของกางเกงน้ำเงินดำนะครับ เด็ดดวงวางแข้งอาวุธร้ายของเด็ดดวงก็คือการเจาะยางครับ แซมซั่นต้องระวังให้ดีนะครับแหมต่อยตรงและอัปเปอร์คัต แทง แซมซั่น ขานั้นอย่าไปให้เขาเจาะเด่นไปนั่นขาดเลยนะครับเด็ดดวงนี่แกเจาะโหดมาก วางแข้งเด็ดดวงนี่มีโอกาสชิงแชมเปี้ยนถึงสี่ครั้งแม่แต่ว่าได้ที่สองทั้งสี่ครั้ง เรียกว่าไม่มีวาสนาครับไม่เหมือนน้องชายคือดอกไม้ป่ากับตุ๊กตาทอง ทั้งสองคนนั้นเป็นแชมเปี้ยนทั้งคู่เลยนะครับ แซมซั่นเดินแทงเดินติดเลยนะครับ เด็ดดวงขยับจะต่อยยังไม่ต่อย เอาแล้วครับต้องระวังครับเด็ดดวงนี่หมัดหนักเตะเจาะยางก็รุนแรง มวยซ้ายด้วยครับเจาะยางแล้วครับแซมซั่นขยับไปติดๆครับ ยืนติดๆมาให้มีเวลาเจาะยางครับเอ้าโหยแทงหน้าขาเด็ดดวงยิงหมัด แทง แซมซั่นต้องกาดสูงเลยนะครับเพราะเด็ดดวงนอกจากเจาะยางแล้วนี่หมัดยังแม่นและคม แหมสมัยเด็ดดวงดังๆนี่ไม่รู้แซมซั่นนี่ยังแก้ผ้ากระโดดน้ำที่หัวสะพานอยู่เลยนะครับ ยิงหมัดเอาแล้วครับติดตลอด ชวนทะเลาะแล้วครับมวยอายุสามสิบแล้วผมยี่สิบเอ็ดพี่จะต้านผมได้ยังไง แซมซั่นเอาแล้วครับโดนแข้งทีหนึ่ง ฟันศอก เด็ดดวงนี่พอแก่ตัวลงนะครับอายุขึ้นเลขสามนี่แม่พิงข้างเชือกเลยครับมากับเชือก ออกไปปะทะไม่ได้ครับต้องอาศัยเชือกพยุงเอาไว้ วางแข้งไม่ถนัดครับแม่แซมซั่นแกติดเหลือเกินแทง เดินแล้วครับ กาต้องสูงครับเอาแล้วครับโดนเจาะยางเฉยๆครับแทง โอ้ยบวกหมัดหมดยกที่หนึ่ง เด็ดดวงยับฟันศอกครับโดนแทง ดูแขนขวาของแซมซั่นครับทัดสูงตลอดครับเพราะต้องระวังหมัดซ้ายของเด็ดดวง ดูครับแขนขวาแซมซั่นครับทัดตลอดครับโดนเจาะยางเฉยครับ ทำเป็นสะดุ้งแขนตกกาตกในโดนเลยครับแค่เคาะเอาง่ายๆครับเน่าครับบวกหมัด หมดยกพอดี จาตุครับ บอกว่าอย่าให้เขากินเปล่าเขาแทงมาแทงกลับเลยครับจ่าตู้บอกแม่อย่าให้เขากินเปล่า ยกที่สองครับ ก็สองหนึ่งเหมือนเดิมครับ ผู้ชมเชื่อว่าแหมมวยอายุสามสิบแล้วจะไปปะทะกับแซมซั่นอยู่ได้ยังไงครับ แซมซั่นทั้งหนุ่มแน่นแล้วก็พละกำลังเหลือเฟือครับเดินอีกแล้วครับ ผู้ชมเชื่อว่าท้ายๆเด็ดดวงก็จะต้านไม่ไหวนี่เจ๊แดงครับ เสื้อม่วงนี่แม่ยานางของค่ายแซมซั่นเขา ดูครับแซมซั่นเดินติดตลอดครับ อยู่ไกลไม่ได้ครับไกลนี่จะโดนเจาะยางแหมตั้งกำแพงหน้าครับเด็ดดวง แซมซั่นชวนทะเลาะครับ ชวนคุณน้าทะเลาะแล้วครับเด็กหนุ่ม เด็ดดวงตั้งกำแพงหน้าเอาครับต้านได้ต้านไปหนึ่งสองผมให้ให้น้าต้านได้แต่หลุดอันสองไปแล้วนี่ผมจะบดขยี้น้าแล้ว ดูครับแซมซั่นเดินชน แหมยืนใกล้จนเตะไม่ได้เลยนะครับ ตั้งกำแพงหน้า แซมซั่นชวนทะเลาะครับจะปล้ำตีแล้วล่ะตอนนี้ แต่ดวงตั้งกำแพงหน้าพิงเชือกแล้วตั้งกำแพงหน้ายกบังเอาไว้ แหมเด็ดดวงวันนี้ลำบากเหมือนกันครับเจอเด็กหนุ่มชวนทะเลาะนี่ ชวนใช้แรงเลยครับ ตัวเองนั่นแหมก็แก่แล้วครับ ลูกและภรรยามีแล้ว เอาละครับ แซมซั่นแหมก็บดบี้เหลือเกินครับ กะจะบดให้เป็นแป้งมันตาปลามังกรของเสียส่งกาญจนะชูศักดิ์เลย โอ้โหลูกนี้วางแข้งเต็มท้องยิงหมัดด้วยครับ เด็ดดวงพยายามสู้หมัดเหมือนกันเอาละครับโดนปล้ำอีกแล้วครับ จะขืนจะฝืนไปได้สักแค่ไหนครับ เอาละครับแซมซั่นปล้ำลูกเดียวแล้วครับ วางแข้ง เอาละครับเจาะยาง ติดตลอดโอ้ยฟันศอกหน้าผากแล้วนะครับโอ้โห อือหือแซมซั่นเอาแล้วครับบวกศอกหมายยังกับพกขวานกันคนละเล่มเลยครับ ควงเอาอัปเปอร์คัตเด็ดดวงยิงหมัดยิงหมัดแซมซั่นคว้า ดูเหมือนจะแตกแล้วนะครับเด็ดดวง ดูครับแซมซั่นชวนทะเลาะตลอดเลยครับไม่อยู่ไกลครับ อยู่ไกลไม่ได้ครับเพราะเด็ดดวงนี่แกเจาะยางเก่งเหลือเกิน อัปเปอร์คัตไม่เข้า อือหือทะเลาะจริงๆครับ ชกกับแซมซั่นโอ้ยเตะกวาดข้างล่าง ชกกับแซมซั่นนี่ถ้าฟิตซ้อมมาต่ำกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยืนไม่ได้นะครับ หมดยกที่สอง แหมหายใจหายคอแทบไม่ทันเลยนะครับเจาะอย่างแรงครับลูกนี้แซมซั่นเฉยๆดันฟันศอกอือหือ ยิงหมัดฟันศอก เด็ดดวงชักโกรธเหมือนกันครับ ฟันศอกบ้างเหมือนกันหลานฟันดอกได้ศอกได้น้าก็ฟันศอกเป็น อือ อัปเปอร์คัต แซมซั่นเนี่ยแกบุกแบบไม่ให้หายใจหายคอครับ ดูนะครับ สิบทิศลูกบอลใหญ่ครับเจอกระเด็ดดวงยืนไกลเกินไปครับ ไฟก่อนหน้านี้ครับเด็ดดวงเจาะยางแตกเลยครับ เกือบถึงน็อกครับแพ้คะแนนแบบ ละเนระนาดดูครับยืนไกลเกินไปนี่แกเจาะยางระเบิดเลยนะครับ แซมซั่นก็คงรู้แก้วครับเดินติดตลอด แตกแล้วนะครับที่หน้าผาก
กลายเป็นมวย
โอ้โห
ต้องกายสิทธิอ่อน
ตำแหน่งถือว่า ไม่อันตรายนะครับหน้าผากเอาครับคุณเปเล่ไม่ต้องสอนมากครับ สอนแซมซั่นนี่ไม่ต้องสอนมากชกเหมือนเครื่องจักรอยู่แล้ว ยกที่สามครับหมดยกที่สองนี่ไปห้าหนึ่งเลยครับผู้ชมเห็นว่าเด็ดดวงแตกด้วยนะครับแล้วก็ มวยแก่ด้วยครับ แล้วขณะที่แซมซั่นนี่แหมเตรียมมาดีเหลือเกินครับชนตลอดแล้วไม่ให้เตะเจาะยางด้วยครับ ชวนทะเลาะชน เด็ดดวงก็สู้แหมสุดใจขาดดิ้นครับมวยค่ายนี้เชื่อถือได้ครับค่ายปอพงสว่างนี่ ไม่มีท้อแท้ไม่มีท้อถอยแล้วสู้แหม สู้แบบหัวหน้าคณะว่ากันอย่างนั้น เอาละครับเด็ดดวงเสี่ยงศอกแล้วเจาะยางโอ้โหชนเข่า ดูครับแซมซั่น ชนตลอดจริงๆครับ ชวนทะเลาะไปเรื่อยปล้ำแล้วครับเด็ดดวงตั้งกำแพงหน้า ตั้งกำแพงหน้า แหมเจอกระมวยจังหวะฝีมือนี่เล่นข้างเชือกนี่พอสู้ได้เจอมวยทะเลาะนี่เหนื่อยหัวใจโอ้ยฟันศอก ดูครับ กรรมการสงสัยจะดูแผลครับเชิญแพทย์แล้วครับ เชิญแพทย์แพทย์ครับ หน้าผากตำแหน่งถือว่าไม่อันตรายนะครับ ยักหน้าบอกได้ครับ ไกลหัวใจว่ากันอย่างนั้น ภาษามวยครับ แทงเอาครับดูครับแซมซั่นอีสานนี่แกชวนทะเลาะจริงๆครับ ดูครับล่อหลอกเจาะยางวางแข้ง ปล้ำอีกแล้วครับเล่นลูกปล้ำนี่แน่นอนที่สุดครับ ฟันศอกเด็ดดวงก็แหมสู้ยิบตาเหมือนกันนะครับ ยิงหมัดอัปเปอร์คัตแหมมีหมัดตรงหมัดสามเหลี่ยมนะครับซ้ายตรงขวางัดซ้ายตรงขวางัดดูครับดูแซมซั่นนะครับ แหมวางแข้ง พยายามให้เด็ดดวงใช้แรงเยอะๆเข้าไว้ครับ เพราะว่าสูตรของแซมซั่นคือยกสี่ยกห้านี่แหมเป็นเขตของแกเลยครับ ดูครับเดินตลอด ชวนให้เด็ดดวงนั้นต้องออกแรงเยอะๆดูครับควงศอกฟันกันเลยนะครับ จิ้มท้องแหมเลือดนี่ตามแขนตามตัวนี่เต็มไปหมดแล้ว กรรมการว่ายังไงครับแยก ยับยิงหมัด แหมเด็ดดวงก็สู้เต็มที่ นี่เป็นเพราะนี่คือแซมซั่นนะครับโดนแล้วก็แหม เดินตลอดไม่มีท้อถอยไม่มีหยุดเลยนะครับ อ้าวแล้วครับดูครับ โอ้โหแซมซั่นนี่เหลือเกินจริงๆดูครับใครชกกับแกนี่ จะสำลักลมหายใจเลยนะครับอือแก เอาครับเชิญแพทย์อีกครั้งนะครับแม่เด็ดดวงชักโมโหตัวเองมันแตกได้ยังไง แพทย์เช็ดเลือด บอกยังได้อยู่ครับ ตำแหน่งไม่อยู่ใกล้ตาครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่อันตรายทุบท้อง แผลนี้เย็บหกเข็มนะครับแต่ว่าตำแหน่งไม่อันตราย จิ้ม มาดูครับแซมซั่นปล้ำอีกแล้วครับปล้ำคนแก่ อือหือ วางแข้งเอาละครับเด็ดดวงต้องถอย ว่าเจอมวยจังหวะฝีมือนี่พอเล่นได้ครับเจอมวย บุกแบบนี้เนี่ยโอ้โหเหนื่อยหัวใจครับเด็ดดวงหมดยก เลือดอาบเลยนะครับ ชมภาพช้านะครับ ปลายยกนี่แซมซั่นนี่ไม่ได้ต่อยเพื่อให้เจ็บปวดนะครับแต่ว่าต่อยเพื่อเปิดแผล เรียกเลือดให้มากขึ้นกรรมการจะได้จับแพ้ดูครับต่อยนิ่มๆแต่ว่าต่อยเข้าแผลทั้งนั้นนะครับ ดูเลือดออกเยอะครับเลือดเข้าตาด้วยนะครับเด็ดดวงพอดีหมดยก เลือดอาบหน้า จ่าตู้บอกว่ายกบังแล้วแทง คุณเปเล่บอกว่าไม่ต้องห่างติดตลอด ห่างไม่ได้ครับห่างโดนเจาะยางต้องเดินติดตลอดเขาจะได้เตะเจาะยางเราไม่ได้ หมดยกที่สามครับแซมซั่นได้เปรียบ สิบสองหนึ่ง ผู้ชมเชื่อว่าอย่างไรเสียเด็ดดวงก็ต้านพละกำลัง อันมหาศาลของแซมซั่นไม่ได้ครับ ดูครับชนตลอดจริงๆครับ เด็ดดวงก็สาดอาวุธเต็มที่นะครับ แหมถ้าไม่ใช่เป็นแซมซั่นเนี่ยมันต้องมียุบกันบ้างแล้วครับแต่วันนี้ไม่มียุบเลยครับ ไม่บุบสลายเลยคนอะไรก็ไม่รู้ แม่แกกินเหล็กกินไหลหรือเปล่า เด็ดดวงครับ ฟันศอกแหมแซมซั่นก็ฟันกลับเลยครับ เอาแล้วครับ ต่อยจนท้อแล้วครับแบบนี้ อือหือดูครับเกร็งแขนแล้วแทงเข่า อาวุธของเด็ดดวงก็เข้าจะจะเนื้อเนื้อเยอะเหมือนกันนะครับแซมซั่นแกเฉยเหลือเกิน แหมเฉยจนคนเตะนี่ท้อได้เหมือนกันนะครับ วางแข้งดูครับ ปล้ำอีกแล้วปล้ำอีกแล้วเด็ดดวงจะเกร็งจะฝืนจะ ขืนได้นานสักแค่ไหนครับแม่เลือดก็ออกไม่หยุด อือหือดูบวกศอกอยู่เรื่อยครับแทง แต่ดวงแทงกลับเหมือนกัน ปล้ำอือหือ เด็ดดวงก็สู้ทุกเม็ดทุกดอกเลยนะครับ แม่แต่ว่าพละกำลังของแซมซั่นเนี่ยแกเหลือเฟือจริงๆ โอ้โหเลือดเยอะครับจ่าตุชักนั่งซึมแล้วครับ นี่มาถึงยกที่ห้าแล้วนะครับ เสียงปี่กลองก็เชิด แม่เด็ดดวงเลือดเปรอะไปหมดแล้วครับแซมซั่นไม่ทำนะครับออกลูกสากลแล้วครับ ถอยแล้วครับ อย่างว่าครับรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วแหมมวยจังหวัดเดียวกันด้วยครับรอยเอสด้วยกันครับ แซมซั่นนั้นกิ่งอำเภอจังหาร ส่วนเด็ดดวงนั้นเสลภูมิ คงจะคอยเวลาหมดยกสุดท้ายแล้วครับหมดยกสุดท้ายก็ก้มกราบคารวะรุ่นพี่ แหมเลือดเนี่ยว่า เลือดทาเวทีทีเดียวครับ สู้ความหนุ่มแน่นไม่ได้ครับแซมซั่นอีสานเป็นฝ่ายชนะ เรียกว่าเลยคะแนนใสแจ๋วเป็นตาตะกแตนทีเดียว
ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน
ก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้รุ่นพี่
The boxer in the red corner wins by point.